นะฮะ
ชอบอ่ะเอ้ย
ดูจากเสียงแล้วดูเป็นการที่แบบว่าตั้งมาพอดีมากเลยนะฮะน้องสามารถเล่นได้เลยนะเพลงอะไรก็ไม่รู้
นี่มีคนขอเจ้าสาวที่กลัวฝนนี่เรากำลังจะจัดให้แล้วนะพร้อมเมื่อไหร่บอกนะคะเริ่มยังคะ
นี่เราจัดให้ ครับ
เราให้ฟังตอนตั้งสายด้วย ถังกำลังตั้งสายถังกำลังตั้งสายตั้งกำลังตั้งสาย
หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำ อย่ามัวทำตามความคิดเดิม ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
ตั้งสดๆกันเลย
ครับผมแล้วก็น้องนี่อันนี้เล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้แก้มใจถือไว้ทั้งรายการเลย
นะคะ
ดูจะหนักไปดูจะหนักไปดูจะหนักไป
ถือกีตาร์ใช่ไหม
นะฮะ อ่ะ